สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะมาเรียนไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ที่ใช้สำหรับการสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นในระดับ สาม ค่ะ สำหรับเรื่องแรกที่เราจะเรียนกันนะคะ จะเป็นในส่วนของเรื่องการเปรียบเทียบค่ะ ซึ่งไวยากรณ์ในส่วนนี้จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ หัวข้อด้วยกันค่ะ มาดูที่ไวยากรณ์ตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ A は B より何々です A จุดจุดจุดกว่า B นะคะสำหรับไวยากรณ์ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นการเปรียบเทียบระดับความแตกต่างของ A แล้วก็ B นะคะ โดยที่ A เนี่ยจะมีคุณสมบัติตรงนี้นะคะ มากกว่า B ค่ะ นะคะ เรามาดูประโยคตัวอย่างกันเลยดีกว่านะคะ ประโยคแรกนะคะ車は自転車より速いです。車は自転車より速いです。ดังนั้นในประโยคนี้ก็จะต้องเริ่มแปลจากหน้าวะก่อนนะคะ รถยนต์เร็วกว่าจักรยานค่ะ รถยนต์เร็วกว่าจักรยานนะคะ จะเห็นได้ว่า A จะมีลักษณะตรงส่วนนี้มากกว่า B ค่ะ โดยที่ตรงส่วนตรงส่วน adjective นี้นะคะ จะสามารถเป็น adjective อีหรือว่า adjective นะก็ได้นะคะ ที่เป็นลักษณะที่บ่งบอกถึงคุณลักษณะต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใหญ่ยาวสูงกว้างอะไรก็ว่าไปนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคตัวอย่างที่สองกันเลยดีกว่าค่ะไทは日本より暑いです。タイは日本より暑いです。นะคะสำหรับประโยคนี้ก็จะหมายความว่า ประเทศไทย ร้อนกว่าญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ประเทศไทยร้อนกว่าญี่ปุ่นนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า A ก็จะมีลักษณะดังกล่าวก็คือร้อนมากกว่า B ค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างประโยคที่สามกันนะคะมิซาเอะซังはしんちゃんより背が高いです。ミサエさんはしんちゃんより背が高いです。สำหรับประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่า คุณมิซาเอะตัวสูงนะคะ ทั้งทั้งก้อนนี้เลยนะคะ ถือเป็น adjective ตัวหนึ่งนะคะ ตัวสูงมากกว่าชินจังนะคะ ก็จะเห็นได้นะคะว่า A เนี่ยก็จะต้องมีลักษณะนั้นๆมากกว่า B เสมอนะคะ ถ้าเราต้องการจะให้เอ่อจะพูดถึงคำนามตัวไหนว่ามีลักษณะอะไรที่โดดเด่นกว่าคำนามอีกตัวหนึ่งนะคะ มากกว่ากันก็ให้เอาไปวางไว้หน้าวะนะคะ ส่วนตัวที่มีลักษณะนั้นๆน้อยกว่าก็เอาไว้หน้าโยรินะคะ ตามลำดับแบบนี้ค่ะ โดยที่ไวยากรณ์นี้นะคะจะมีข้อสังเกตอยู่ข้อหนึ่งนะคะก็คือจะไม่ใช้เวลาที่เราใช้ไวยากรณ์โยริตัวนี้นะคะจะไม่ใช้ภาคภาคแสดงเนี่ยจะไม่เป็นปฏิเสธนะคะคือตรงส่วนนี้เนี่ยจะไม่เป็นอย่างเช่นประโยคนี้นะคะคุรุมะวะฮิโกคิโยริฮายาคุไนเดสคุรุมะวะฮิโกคิโยริฮายาคุไนเดสรถยนต์ไม่เร็วกว่าเครื่องบินอย่างนี้นะคะจะไม่ใช้จะไม่ใช้นะคะไม่ใช้ไม่ใช้นะคะก็จำให้ดีนะคะทุกๆคน